เป็นอะไร ไม่เคยเห็นผู้ชายโป๊หรือไง
ก็ มันก็ไม่ได้เกี่ยวกันซะหน่อย แล้วทำไมนายไม่แต่งตัวให้มันดีๆฮะ
ก็นี่มันห้องฉัน ฉันจะทำอะไรก็ได้ อ่ะ นี่ เธอนอนตรงนี้แล้วกัน
โซฟา แล้วนายนอนไหนอะ
ฉันก็นอนเตียงฉันสิ แล้วเธอไม่ต้องเถียงเลยนะ จำกฎที่เราตกลงกันได้ใช่ไหม ว่าจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ย เธอต้องเชื่อฟังตามคำสั่งฉันทุกอย่าง ห้ามออกนอกกรอบที่ฉันกำหนด ห้ามสงสัย ห้ามตั้งคำถามทุกกรณี เพราะว่าสิ่งที่เธอจะเจอต่อไปเนี่ย มันอันตรายมากๆ และถ้าเธอไม่เชื่อฟังตามคำสั่งฉันเนี่ย เธออาจจะเสี่ยงถึงตายได้ เธอจำได้ใช่ไหม
อืม
ส่วนเรื่องเรียนก็อย่างที่เธอขอ ถ้าการสอบมันสำคัญกับชีวิตเธอมากเนี่ย เธอจะไปเรียนทุกวันก็ได้นะ แต่อย่าลืมว่าที่โรงเรียนเนี่ย เป็นที่ที่อันตรายมากที่สุดตอนนี้ ส่วนนอกเหนือจากนั้นเนี่ย เธอจะทำอะไรก็ทำ ของใช้ในห้องเนี่ย เธอก็หยิบได้ตามสะดวก โตแล้วก็จัดการเอาเองเลย